ไปนี้ผมเลยขอขอบคุณเลยมาถึงพี่ๆผมคนนี้พี่ชาญยุทธนี่ อยากจะยกย่องเอาไว้พิเศษนะท่านรู้จักอยู่แล้วแต่อยากยกย่องว่านี่คือคนเก่งคนดีตั้งแต่ก่อนเข้าการเมืองแล้วนะ ขออนุญาตนิดเดียว ก่อนเข้าการเมืองนี้พี่ชาญยุทธทำธุรกิจเคเบิลทีวี แล้วก็ได้รับยกย่องจากผู้ประกอบการทั่วประเทศให้เป็นนายกสมาคมเคเบิลทีวี ฟังตรงนี้ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่พี่น้องรู้ไหมมันคืออะไรสมัยนั้นนะ พี่ชาญยุทธเป็นเจ้าของความคิดทำเครือข่ายเคเบิลทีวีทั่วประเทศสมัยนั้นไม่มีรัฐไหนยอมให้เอกชนเป็นเจ้าของสื่อนี่คือสื่อแรกของประชาชน นี่คือสื่อแรกของประชาธิปไตย เป็นนายกอยู่กี่สมัยครับ
สองสมัยครับ จากเครือข่าย10 กว่าแห่งเดี๋ยวนี้ 3,400 กว่า
ปรบมือหน่อยครับเนี่ยคือจะบอกว่าพี่ชาญยุทธผมเนี่ยเป็นนักประชาธิปไตยโดยไม่ต้องคิดถึงเรื่องเลือกตั้ง คิดมาก่อนเลือกตั้งแล้วนะว่าทำยังไงประชาชนจะมีเสียง พี่น้องทราบไหมครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยข่าวมันต้องช่อง 5 ช่อง 9 ช่อง 7 ช่อง 3 ปรากฏว่าคนบ้านอยู่ชัยภูมิต้องดูรถติดกรุงเทพไปด้วย มันไม่เกี่ยวอะไรกับชีวิตเขาเลยแล้วพี่ชาญยุทธแก้ยังไง
เราก็สร้างช่องของเราขึ้นมา เป็นช่องท้องถิ่น เขาเรียกว่าข่าวท้องถิ่น ซึ่งได้ประโยชน์อย่างมาก เราสามารถที่จะไป นั่งในหัวใจของ เด็กตั้งแต่เกิดนะครับ โตขึ้นมา เป็นผู้ใหญ่ ทำมาหากิน อาชีพทุกอาชีพจนถึงคนแก่สามารถเข้าถึง การประชาสัมพันธ์ตัวเององค์กรให้กับท้องถิ่นของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งประโยชน์ที่พวกเราองค์กรสมาคมเคเบิลทีวีแห่งประเทศไทยเนี่ยที่ผม เป็นผู้บุกเบิกนะครับ ก็แพร่หลายมาจนถึงปัจจุบัน เป็นคนช่วยกระจายข่าว ของภาครัฐ 3579 11 ไอทีวีสมัยก่อน ไปสู่บ้านเขา สมัยก่อนคนบ้านนอกอย่างพวกเราไม่มีโอกาสได้ดูทีวีไม่ได้ดูละคร 3579หรอกครับ พวกเคเบิลทีวีนี่นะครับพาไปถึงบ้าน แล้วคิดค่าธรรมเนียมถูกมาก วันละ10 บาทตั้งแต่40 ปีที่แล้ววันนี้เคเบิลทีวีพัทยานะครับ ยัง350 บาท แต่ตอนนี้ผมไม่มีหุ้นแล้วนะผมเป็นนักการเมืองถอนหุ้นมา30 ปีแล้วแต่เด็กๆน้องๆก็เจริญเติบโต 3,400 กว่าแห่งทั่วประเทศไทยนะครับ
นี่แหละครับพี่ชาญยุทธผม แล้วเดี๋ยวชมสุดท้ายนิดนึง อาวุโสขนาดนี้เป็นอาจารย์ขนาดนี้ทางการเมืองนะยังอุตส่าห์มีวินัยไปนั่งฟังอบรมของพรรค ความจริงคนนั่งอบรมนี่มีความรู้กว่าคนที่มาอบรมอีกแต่ว่าก็ยอมเพื่อเป็นวินัย
อาจารย์เนี่ยเป็นคนเก่งนะครับเป็นคนฉลาดและมองเห็น จริงๆแล้ว น้องๆสสใหม่สสเก่า เรียกลุงเกือบทุกคน แต่ที่ไปนั่งเพื่ออะไรครับกำลังใจให้เขาครับ เพื่อเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของ พรรคเพื่อไทยอย่างมีคุณภาพ และร่วมอุดมการณ์เหมือนเดิมรักประชาธิปไตยที่กินได้ครับ
ขอชมอีกสองสามคน นี่ พระเอกเรา สูงยาวเข่าดี พี่เงาะวรชัยเหมะ ผู้ขอพูดแทนนะพวกเรารู้จักอยู่แล้วว่าเป็นใครมาจากไหน แต่อยากจะเล่าเติมว่า มีนักสู้ไม่กี่คนนะครับซึ่งสู้โดยอุดมการณ์ อุดมการณ์ที่ว่านี่คือแนวคิดชัดเจนมากว่าจะพาสังคมไปทางไหน พี่เงาะเนี่ยเชื่อในพรรคการเมืองใช่เชื่อในการเลือกตั้งแต่พี่เงาะเชื่อในการรวมกลุ่มประชาชนอย่างที่เรารวมกลุ่มกันตอนนี้เพื่อให้มันเกิดพลังขึ้นไม่ให้นั่งร้องไห้คนเดียวอยู่ที่บ้าน มารวมตัวกันที่นี่เพื่อให้เกิดพลังนี่คือวรชัยเหมะ เชื่อในประชาชน แล้ววันนี้ก็เอาคนสูงพอๆกันเนี่ย มายืนข้างๆด้วยเพราะนั้น ฝากคนนี้ไว้ด้วยนะครับคนนี้เนี่ยก็คือมาพร้อมกันกับหลักอุดมการณ์ด้วยขอบคุณมากครับ แล้วคนสุดท้ายพอดีคนนี้จ่ายผมมากหน่อยก็เลยเป็นคนสุดท้าย ขอแนะนำคนที่ดร.ประวินมันโกรธมากมันเรียกว่าหมูบิน มันเรียกหมูบินแล้วไม่ว่าน่ารักดีมันหมูบินก็ไม่เป็นไร ป๊อปครับสุไพรพลช่วยชูเพ็ญแขครับ
สวัสดีครับก็ได้ความไว้วางใจครับจากคนแรกเลย คือคุณจักรภพนะครับก็เป็นคู่สมรสนะครับซึ่งพรรคเพื่อไทยเราได้ผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียม ทำให้ป๊อป
ได้โชคร้าย
ก็ได้สมรสด้วยกันนะครับเป็นคู่แรกที่เป็นนักการเมืองแล้วก็เป็นคู่แรกที่เป็นคู่รักของเสื้อแดงครับ
จริงๆไม่ใช่คู่แรกแต่คู่แรกที่แสดงออกตามกฎหมาย วันหลังมีคู่ไหนมาอีกเนี่ยก็บอกนะครับ จะจัดพิธีให้เป็นพิเศษเลย
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เราก็ไม่เคยลืมเลยครับก็คือท่านที่อยู่ด้านในครับท่านดร.ทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นประธานในงานสมรสของเราที่หัวลำโพงนะครับท่านบอกมาว่าให้บอกเป็นหลังบ้านที่ดีแล้วก็ให้เป็นหลัง คอยผลักคุณจักรภพให้สู้แล้วก็ให้ก้าวไปข้างหน้าช่วยเหลือประชาชน จะไม่ลืมเลยครับ
กลับมาที่ประชาชนอีกทุกที กลับมาที่ประชาชนทุกทีท่านนี้ ลงที่ไหนครับเล่าให้พี่น้องฟังเผื่อใครรู้จัก
สำหรับป๊อปเองนะครับก็คือได้ ความไว้วางใจจากพรรคเพื่อไทยครับให้ได้ลงในกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งเป็นเขตเลือกตั้งสุดท้ายเลยครับคือหมายเลข 33 จะอยู่ที่บางพลัดบางกอกน้อย โดยจะเว้นที่แขวงศิริราชนะครับ ก็เป็นที่แปลกมากซึ่งตอนนั้นคุณจักรภพเองก็เคยลงเมื่อ 20 ปีที่แล้ว
20 ปีมาก่อนครับบางกอกน้อยตอนนั้นสู้กับองอาจคล้ามไพบูลย์ตอนนั้น
คราวนี้ป๊อปได้เพิ่มและเริ่มที่บางพลัดและบางกอกน้อยก็ ฝากมวลชนนะครับฝากบอกพี่น้องเราที่น่ารักทุกคนที่อยู่ในเขตที่ป๊อปลงว่าขอให้เลือกทั้งสองใบให้เราเป็นพรรคที่แลนด์สไลด์แล้วก็เป็นพรรคเดียวที่เป็นรัฐบาลครับ
สุดท้ายครับสองคนนี้รู้สึกตัวว่าน้ำหนักเกินไปนิดหนึ่ง เพราะนั้นเนี่ยเราจะดำเนินการรณรงค์คู่กับการเลือกตั้งด้วยคือ before after เราจะถ่ายรูปแล้วดูซิว่าหลังเดินหาเสียง2 เดือนแล้วมันจะลดลง slender ได้ไหมขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
นะครับขอบคุณ